สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับวิดีโอชุดนี้จะเป็นการสาธิตการทำงานของ Power Automate ในชุด Office สามร้อยหกสิบห้า ว่าเราจะสามารถเขียนโปรแกรมการทำงานได้แบบ Low Code อย่างไร โดยไม่ต้องมีความรู้ทางด้าน programming หรือเป็นโปรแกรมเมอร์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ และได้ประโยชน์มหาศาล ซึ่งในวิดีโอชุดนี้นะคะ คอนเซปต์ของเราก็คือการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่าง Excel SharePoint และก็ตัวของ Power Automate นั่นเองนะคะ โดยโจทย์ที่เราต้องการทำก็คือการ Import ข้อมูลจาก Excel เข้าไปเก็บไว้ใน SharePoint List นั่นเองนะตามนี้นะคะ ซึ่งใน SharePoint List ของเราก็จะมีคอลัมน์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว และเราก็จะมีตัวข้อมูลที่เก็บอยู่ใน Excel ซึ่งคอลัมน์ก็จะเป็นคอลัมน์ที่เท่ากันนะคะ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของข้อมูลที่เก็บไว้ใน Excel นะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ พนักงานนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการ Import ข้อมูลนะคะ มาอัปโหลดข้อมูลมาเก็บไว้บนตัวของ SharePoint นะคะ เก็บข้อมูลไว้บนตัวของ SharePoint นั่นเอง และนะคะ การ Import ข้อมูลเข้ามาเก็บไว้บน SharePoint นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ ที่มีความสำคัญก็คือข้อมูลที่อยู่ใน Excel จะต้องถูกแปลงให้เป็น Table นะคะ ถูกแปลงให้เป็น Table โดยวิธีการนะคะ เราก็จะไปที่ Insert นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Insert Table แบบนี้นะ ตามรูปเลยนะคะ อพอเราทำการ Insert ข้อมูลเป็น Table แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการปิดไป เราก็จะได้ซอสที่เป็นข้อมูลที่อยู่ใน Excel เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการ เขียนโค้ดที่อยู่ใน Power Automate เพื่อที่จะสั่งงานนะคะ ให้ตัวของ ข้อมูลที่ใน Excel Import เข้าไปที่ SharePoint ก็เราก็ไปที่ตัวของ Power Automate จากนั้นคลิกที่ตัวของ Create นะคะ แล้วเลือกเป็น ตัวของ SharePoint เลือกเป็นตัวของ Power Automate นะคะ จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อของ Flow นะคะ โดยเวลาเราเลือกเราจะเลือกเป็น Instant Cloud Flow นะคะ จากนั้นทำการตั้งชื่อ และก็ทำการคลิกเลือกที่ตัวของ Manual Trigger นะคะ จากนั้นกด Create ค่ะ โอเค เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตัว default ของมันไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือกดไปที่ปุ่ม New นะคะ กดไปที่ปุ่ม New เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการ อมองเห็นนะคะ ให้เราทำการนะคะไปเลือกที่ตัวของ Excel นะคะ ตัวที่เป็น Excel ออนไลน์นั่นเองค่ะ คลิกตามรูปเลยนะคะ ที่ Excel ออนไลน์เองให้เรามองหา ตัว Excel ที่เขียนว่า list row นะคะ list row ตรงนี้คลิกตามรูปภาพเลยนะคะ พอเราคลิกเลือกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีข้อความขึ้นมาตามบล็อกที่เราจะต้องทำนะ สิ่งที่เราต้องทำในตัวของ Excel คืออะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะให้เราเลือกนะคะไซต์ที่เราทำการเก็บตัว Excel ไว้นั่นเองนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นที่จะต้องรู้นะคะว่า Excel ของเราเก็บไว้ที่ไหนนะคะ โดยในตัวอย่างนี้เราเก็บ Excel ไว้ที่ตัวของ SharePoint list ที่ชื่อไซต์ว่า Database นั่นเองค่ะนะคะซึ่งมันอยู่ในไซต์ใหญ่ที่ชื่อว่า iLearning นะคะ เราก็ทำการหาถ้าเราหาไม่เจอเราสามารถที่จะคลิกตรงช่อง Search แล้วก็พิมพ์ชื่อไซต์ของเราเข้าไปได้เลยนะคะ ในที่นี้ของเราเป็น iLearning นะคะ จากนั้นเองนะคะในช่องที่สองนะคะช่องที่สองสิ่งที่เราจะต้องใส่ก็คือในไซต์นั้นนะคะเราเก็บตัว Excel ของเราไว้ที่ไซต์ย่อยอะไรนะคะไซต์ย่อยอะไร ในที่นี้เราเก็บไว้ในตัวไซต์ย่อยที่ชื่อว่า Database เราก็คลิกเลือกที่ Database นั่นเองค่ะ อันดับต่อมาสิ่งที่สำคัญต่อมานะคะ ก็คือต้องบอก path เขาแล้วค่ะว่าเราเก็บไว้ใน Database แล้วชื่อไฟล์นะคะ ชื่อไฟล์ที่เราจะนำเข้ามาทำการ Import เข้าไปที่ SharePoint นี้ชื่อว่าอะไรนะคะ สุดท้ายตัวนี้สำคัญที่สุดที่บอกว่าตอนแรกทำไมเราต้องให้ทำเป็นต้อง convert Excel เป็น table นะคะ เพราะตรงนี้เขาจะอ่านได้เฉพาะใน table นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใน Excel ของเรามีตัวเดียวชื่อว่า table หนึ่ง เราก็ทำการคลิกเลือก table อันนี้ก็เป็นอันเสร็จกระบวนการในการที่เราบอก Power Automate ว่าเราต้องการที่จะไป Import ข้อมูลจาก Excel ที่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นการบอก Power Automate ไปหนึ่ง step นะคะ จากนั้นนะคะพอเราได้ตามตัวอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปทำการคลิกที่ New Step ต่อไป หลังจากที่เรารู้ว่าเราจะไปเอาข้อมูลที่ไหนมา Import จากนั้นเราก็ต้องบอกทางตัวของ Automate ว่าแล้วจะ Import ไปไว้ที่ไหน แน่นอนเราไว้ที่ที่ไหนนะคะ ที่ SharePoint เพราะฉะนั้นแล้วตรงตรงใน new step นะคะ หรือว่า next step ของเราเนี่ย ก็ให้เราพิมพ์นะคะ ให้เราพิมพ์ search ที่ช่อง next step เลยนะคะว่า ให้เราพิมพ์เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราหาไม่เจอนะ พิมพ์ SharePoint อ่ะ พอเราเจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นพิมพ์คำว่า apply apply ก่อนนะคะโอเค เมื่อเราพิมพ์ apply เสร็จแล้ว ให้เรามาสังเกตที่ไอคอนที่เป็นรูปสายฟ้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้ก็คลิกเลือกที่ตัวของ list row ของ Excel นะคะ ให้เป็น value ค่ะ ตามตามตัวอย่างนะคะ ลองทำไป เดี๋ยวเราจะเห็นภาพนะคะ เราเราทำไปก่อนนะ แล้วก็กลับมาดูย้อนหลังได้ โอเค จากนั้นนะคะให้เราไปคลิกที่ add an action ค่ะ เราจะทำการ action ต่อนะคะ โดยที่ add an action เองเนี่ยก็ให้ทุกท่านนะคะไปคลิกเลือกที่ตัวของ SharePoint อ่ะโอเค อันนี้ก็เลือกที่ SharePoint เสร็จแล้ว ให้เราคลิกเลือกใน SharePoint อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงในช่องของ SharePoint และคลิกเลือกคำว่า create item นั่นเองนะคะ พอพิมพ์คำว่า create เนี่ยจะมี create item ขึ้นมาให้เราเลือกก็คลิกเลือกที่ create item ได้เลยค่ะ พร้อมกันนะคะ โอเค ทีนี้พอเราเลือกที่ตัวของ create item เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือการเลือกบอกว่า SharePoint เองเนี่ย เราต้องการที่จะ import Excel เข้าไปที่ SharePoint list นะคะ site อะไรนะคะ site อะไรนั่นเองก็คือที่อยู่ของตัว SharePoint นั่นเองก็แน่นอนค่ะ เหมือนกันกับ Excel เลยก็คือตัว iLearning ก็คือ site ใหญ่ของเขานั่นเองนะคะ บ้านใหญ่ พอเราเลือกที่ site ของ iLearning เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยตัวระบบมันก็จะทำการเลือกนะคะว่าใน site iLearning เนี่ยเราจะให้ไปเก็บไว้ที่ site list อะไร นั่นเองก็ของเราก็จะเป็น site list ที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ employee นะคะ ที บี employee นั่นเอง พอเราคลิกเลือกตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สังเกตว่ามันจะ default ว่าใน ที บี employee ของเราเนี่ยมีคอลัมน์อะไรบ้าง มีคอลัมน์อะไรบ้าง ทีนี้หน้าที่ของเราก็แค่จับ match map กันนะคะ ระหว่าง SharePoint List กับ Excel ที่เราต้องการ Import เข้าไปนะคะ ซึ่งในช่องนั้นกับเป็น SharePoint List จากนั้นเราเลือกที่ตัวไอคอนนะรูปสายฟ้าและมาเลือกว่าเราจะทำการ Import จาก Excel เนี่ยตัวไหนเข้ามา map กันนั่นเองนะคะ โดยที่ Title นะคะให้ทุกท่านเลือกเป็น ไอ ดี นะคะ number นะคะ employee ไอ ดี นะคะก็ไล่ไล่ map กันแบบนี้เลยค่ะว่าเราต้องการที่จะ import คอลัมน์ไหนเข้าไปเก็บไว้ใน SharePoint list ชื่อคอลัมน์อะไรนั่นเองนะคะ ก็ไล่ map กันไปเรื่อยๆ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ค่อยๆทำช้าๆนะคะ ถ้าไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวหยุดแล้วก็ดูแล้วก็ทบทวน step ไปทีละ step จริงๆ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของตัวของเดทซึ่งตัวเดทเนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงนะคะ เนื่องด้วยปัญหาของวันที่นั่นเอง เราจำเป็นที่จะต้องเขียนฟังก์ชันก่อนที่เราจะทำการ map นะคะ โดยฟังก์ชันเราจะไปคลิกเลือกที่ fx นะคะ ก็คือตัวฟังก์ชัน จากนั้นให้ทุกท่านนะคะ เขียนสูตรฟังก์ชันในการแปลงนะคะ ในการแปลง format ของ date กันนะคะ โดยก็แปลงโดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า add day เข้าไปนะคะ add day ตามนี้ เดี๋ยวจะทำการเขียนให้ดูก่อนนะคะว่ามันใช้คำสั่งว่าอะไร เดี๋ยวทุกท่านก็จะเดี๋ยวจะทำการ copy นะคะไอตัวสูตรนี้หรือว่าคำสั่งนี้เอาไปแปะไว้เดี๋ยวท่านสามารถที่จะ copy แล้วก็เอามาวางไว้ได้เลย หรือบางท่านอยากจะฝึกมือก็สามารถที่จะเขียนตามแบบนี้ไปได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเขียนสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการแปลงข้อมูลตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งในตัวของฟังก์ชัน date เองเนี่ยใน Power Automate เขาก็จะมีฟังก์ชันในการแปลงเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าแต่ละท่านเขียนได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเนี่ยค่ะ ตรง int ตัวตัว int นะคะ ที่เราต้องการที่จะแปลงเนี่ย ก็ให้ท่านเอาเมาส์ไปคลิกวางไว้อยู่ในวงเล็บนะลูกศรวงเล็บเปิดปิด จากนั้นไปเลือกที่ Excel และไปเลือกเอา birthday เข้ามาวางนะคะ เราต้องการที่จะแปลงคอลัมน์ไหนใน Excel ให้เป็น format date นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เมื่อได้ตามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัวต่อไปเราก็ทำการ map ปกติเลยทำการ map ปกติได้เลยนะคะอ่าฮะโอเค ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราหาไม่เจอเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะ search หาชื่อคอลัมน์นะคะที่อยู่ใน Excel ได้แบบนี้นะคะ คอลัมน์สุดท้ายเราไม่เจอเราทำการพิมพ์หาก็คือ year income นั่นเองนะคะโอเค เมื่อทุกท่านทำได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เอง เราจะมี สาม ชุดแบบนี้นะคะ มีการ Import ข้อมูลจาก Excel นะคะ Import มาปุ๊บไปเก็บไว้ที่ไหน ก็คือเอาไปเก็บไว้ที่ตัวของ SharePoint List ข้างล่างตามนี้นะคะ อันนี้step ง่ายๆนะคะ เป็นแบบทางตรงเลย ไม่มี condition อะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นการ Import แบบตรงๆ ตรงไปตรงมานั่นเองนะคะ แล้วก็ map field map column กันระหว่างตัวของ Excel กับตัวของ SharePoint List นะคะโอเค ถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกท่านกด Save ไปพร้อมกันนะคะ เราจะทำการ Test Flow โดยนะคะ การกดไปที่ปุ่มนะ ถ้าเราเซฟแบบนี้เป็นสีแบบนี้แสดงว่าผ่านผ่านผ่านนะคะ เราไม่มีปัญหา จากนั้นเราจะทำการ run เพื่อเช็คดูว่าแล้วข้อมูลจาก Excel เนี่ยมันถูก Input เข้ามาหรือว่า Import เข้ามาในตัวของ SharePoint List ที่ Site ที บี Employee จริง ๆ หรือเปล่า ทำงานได้ถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่า โดยทำการกดที่ปุ่ม Test นะคะ ที่มุมบนขวามือของเรานะคะ กด หนึ่ง ครั้ง จากนั้นนะคะเดี๋ยวระบบมันจะ gen มาให้เรา เราก็ทำการติ๊ก Manual Test จากนั้นกดไปที่ปุ่มไปที่ปุ่ม Manually Test นะคะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Test ได้เลยค่ะ ปุ่มข้างล่างนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กดปุ่ม Test ได้เลยค่ะ พอเรากดปุ่ม Test สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะทำการ verify permission ในการเข้าตัวแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องก็คือตัว SharePoint กับ Excel ที่อยู่ในตัว สามหกห้า ของเรานะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดปุ่ม run flow ได้เลยนะคะ กด done ไปเรียบร้อยเลยนะคะ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็รอสักครู่ตอนนี้ flow กำลัง run ทำงานตามที่เราสั่งอยู่นะคะ โดยก็จะแสดงสถานะข้างบนว่ามันกำลัง run อยู่นะสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเองเนี่ยเราอาจจะเข้ามาดูละว่าผลที่จากการรันในระหว่างนั้นเราก็สามารถดูได้นะคะ เพราะมันจะทำการ insert ข้อมูลไปที่ record แบบนี้นะคะ โอเค อย่างเมื่อกี้นี้ถ้าเราดูเนี่ยมันยังรันไม่เสร็จเลยอ่ามันยังรันไม่เสร็จด้วย flow กำลังทำการ running อยู่ แต่ว่าตอนนี้ระหว่างที่ running เอง record มันถูกเริ่มไล่ไล่ import เข้าไปในตัวของอตัว SharePoint list เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ flow run เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแสดงสถานะว่า flow ของเราได้ทำการรันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรากลับไปลองเช็คดูซิว่าใน SharePoint list ของเราตอนนี้ข้อมูลมาครบหรือยังนะคะ ถ้าเราตรวจเช็คแล้วครบเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าเราสามารถที่จะทำการสั่งให้ตัว Power Automate มันทำการ Import ข้อมูลจาก Excel มาเก็บไว้ที่ SharePoint list ได้แบบง่ายๆแล้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้เองก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ